พระเจ้าสัญชัยทรงครองราชสมบัติเมืองสีพลี มีพระมเหสีทรงพระนามว่าพระนางผุสดี ธิดาพระเจ้ากรุงมัทราช พระนางผุสดี ในชาติก่อนๆได้เคยถวายแก่นจันหอมเป็นพุทธบูชา และอธิษฐานขอให้ได้เป็นพุทธมารดาพระพุทธเจ้าในกาลอนาคต ครั้นเมื่อนางสิ้นชีวิตก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เมื่อถึงวาระที่จะต้องจุติมาเกิดในโลกมนุษย์ พระอินทร์ได้ประทานพรสิบประการแก่นาง ครั้นเมื่อพระนางผุสดีประสูติ พระนางปรารถนาไปเที่ยวชมตลาด ร้านค้า บังเอิญในขณะเสด็จไปประพาสนั้น พระนางทรงเจ็บครรภ์และประสูติพระโอรสในบริเวณย่านนั้น พระโอรสจึงทรงพระนามว่าเวสสันดร หมายถึงในท่ามกลางระหว่างย่านค้าขาย พร้อมกับที่พระโอรสประสูติ ช้างต้นของพระเจ้าสัญชัยก็ตกลูกเป็นช้างเผือกเพศผู้ ได้รับชื่อว่าปัจจยนาค เป็นช้างต้นคู่บุญพระเวสสัน
เข้าเฝ้าพระเจ้าสัญชัย ทูลกล่าวโทษพระเวสสันดรว่าบริจาคช้างคู่บ้านคู่เมืองแก่ชาวเมืองอื่นไป ขอให้ขับพระเวสสันดรไปเสียจากเมืองสีพี พระเจ้าสัญชัยไม่อาจขัดราษฎรได้ จึงจำพระทัยมีพระราชโองการให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมืองไป พระเวสสันดรไม่ทรงขัดข้อง แต่ทูลขอพระราชทานโอกาสบริจาคทานครั้งใหญ่ ก่อนเสด็จออกจากพระนคร พระบิดาก็ทรงอนุญาตให้พระเวสสันดรทรงบริจาคสัสดกมหาทาน คือบริจาคทานเจ็ดสิ่ง สิ่งละเจ็ดร้อยแก่ประชาชนชาวสีพี พระเจ้ากลิงคราชจึงส่งพราหมณ์แปดคนไปเมืองสีพี ครั้นเมื่อพราหมณ์ได้พบพระเวสสันดรขณะเสด็จประพาสพระนครประทับบนหลังช้างปัจจยนาค พราหมณ์จึงทูลขอช้างคู่บุญเพื่อดับทุกข์ชาวกลิงคราช พระเวสสันดรก็โปรดประทานให้ตามที่ขอ
เหตุที่เจ้านำช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองไปให้เมืองอื่นทำให้ชาวบ้านไม่พอใจข้าจึงจะเนรเทศเจ้าให้ไปอยู่เขาบงกช
เมื่อพระนางมัทรีพระมเหสีของพระเวสสันดรทรงทราบว่าประชาชนขอให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมือง ก็กราบทูลพระเวสสันดรว่า พระองค์เป็นพระราชสวามีของหม่อมฉัน พระองค์เสด็จไปที่ใดหม่อมฉันจะขอติดตาม ไปด้วยทุกหนทุกแห่ง มิได้ย่อท้อต่อความลำบาก ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีภรรยาแล้ว ย่อมต้องอยู่เคียงข้างกันในทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่ายามทุกข์หรือยามสุข โปรดประทานอนุญาตให้หม่อมฉันติดตามไปด้วยเถิด
ก่อนพระเวสสันดรจะเสด็จออกพระนครสีพลี ทรงบริจาคทานเจ็ดสิ่ง สิ่งละหนึ่งร้อย ทรงมีนางมัทรี พระกัณหา และพระชาลี รวมสี่ชีวิต ตามเสด็จไปประทับที่ป่าหิมพานต์ ระหว่างทางมียาจกมาทูลขอพระราชทานรถและม้า พระองค์ก็เมตตาประทานให้ ในที่สุดทั้งสองพระองค์ทรงอุ้มพระโอรสและพระธิดาเสด็จพระดำเนินเข้าสู่ป่าหิมพานต์ กล่าวถึงชูชกผู้เข็ญใจ อาศัยอยู่ในบ้าน เงินที่เที่ยวขอทานมาได้ร้อยกษาปณ์ แล้วนำไปฝากไว้กับเพื่อนพราหมณ์ผู้หนึ่งเป็นเวลานาน ต่อมาพราหมณ์ผู้นั้นจนลงจึงใช้เงินของชูชกจนหมด เมื่อชูชกมาทวงคืนจึงไม่มีเงินให้ จึงยกอมิตดาลูกสาวให้เป็นภรรยา อมิตดาได้ทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดี จนเป็นที่เลื่องลือไปทั้งหมู่บ้าน ก่อให้เกิดสถานการณ์วุ่นวายไปทุกครอบครัว คือพวกสามีต่างได้จ้องตำหนิภรรยาของตนว่า สู้อมิตดาหลายเกลียดชังอมิตดา
อะไร
กูเดินไปแล้วกูต้องพูดว่าไง
สองฮึบ
ท่านพี่ข้าจะไม่ธรรมดา
เดี๋ยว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 แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพ่อหนุ่มข้าเป็นราชทูต
แล้วมีหมายสารไหม
มีมีสิข้ามี
ไหนข้าดูหน่อยสิ
นี่นี่นี่
จริงด้วย โอ้ย เอาคืนไป
เจ้าเจ้ารู้ทางไปอาสมพระเวสสันดรหรือไม่
รู้สิ ไปเดี๋ยวข้าพาไป โอ้ยนี่จะแพ้อีก นั่นไง อาสมของพระนางมัทรี
อ๋อหลังนี้เอง
ในค่ำคืนหนึ่ง พระนางมัทรีได้ฝันว่าถูกคนมาฆ่าแล้วถูกควักเอาดวงใจไป
ใครกัน
ข้าเองเจ้าค่ะ
เราเคยตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือว่าเราจะไม่มาพบกันในยามค่ำคืน
เมื่อคืนข้าฝันว่ามีชายรูปใหญ่กำยำมาควักดวงใจของข้าไปเจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก เจ้าเคยอยู่ในที่สุขสบายมาก่อน เจ้ามาอยู่ในอาสมแบบนี้ เจ้าเลยแปลกไป
ข้าชื่อมัทรี เป็นภรรยาของพระเวสสันดร ป่านนี้เวลาก็ดึกแล้ว ขอให้พวกท่านช่วยหลีกทางให้ข้าได้หรือไม่
ไม่
ข้าจะช่วยแบ่งผลไม้ให้พวกท่าน
นี่พอดีเลยลงมาแล้วลงมาลงมา พระเวสสันดรข้าขอกัณหาชาลีได้หรือไม่
ได้ ข้าจะมอบบุตรของข้าให้
ชาลี ข้าได้ยินจะมีคนมาขอพวกเรา เราไปหลบกันเถอะ
กัณหาชาลีไหนลูกขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว
สอง
ข้านำบุตรของข้ามาให้แล้ว
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ มากันหาชาลีมากับข้า ไป สอง ไป ไป ไป
กัณหาชาลีลูกแม่ เจ้าอยู่ที่ใด ท่านพี่เจ้าคะ ท่านพี่เห็นลูกหรือไม่
ทำไมเจ้าถึงกลับมาดึกป่านนี้ หรือว่าเจ้าคบชู้สู่ชายกับผู้อื่น
ไม่มีนะเจ้าค่ะ
สอง
ข้าจะบอกความจริงเจ้า ความจริงแล้วข้าได้มอบลูกของเราให้กับชูชกไปแล้ว
ถ้าหากท่านพี่ให้ทานนี้ไปแล้ว ข้าก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ
กล่าวถึงท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ เกรงว่าถ้ามีใครมาขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็จะประทานให้อีก จึงจำแลงกายเป็นพระพรหมมาขอไว้ก่อน เมื่อพระเวสสันดรคลั่งน้ำให้แล้ว พระพรหมจึงขอฝากไว้ก่อน พระนางมัทรีก็ขออนุโมทนาจัดว่าเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เป็นเหตุให้เกิดปฐพีสั่นไหวไปทั่วท้าวสักกะเทวราช จึงสำแดงกายให้เป็น ปรากฏ และให้พระเวสสันดรขอพรได้แปดประการ กล่าวถึงพระเจ้าสัญชัยให้พระชาลีทรงช้างปัจจยนาคนำกองทัพมารับพระเวสสันดร เมื่อหกกษัตริย์ได้พบกันก็บังเกิดความรู้สึกทั้งดีพระทัยและเศร้าโศกอย่างรุนแรง ทรงกรรแสงสุดจะประมาณจนสลบไป บรรดาเสวกามาตย์ก็สลบลง ครั้งนั้นแผ่นดินสั่นไหว และท้าวสหนัยเทวราชบันดาลฝน โบกขรพรรษตกลงมาประพรมชุบชีพให้ชื่นบาน ฟื้นคืนลมปฤดีทุกคน
ข้าได้ข่าวว่าชูชกนำหลานของข้าไป เจ้าจงไปตามชูชกมาเข้าเฝ้าข้าหน่อย
ข้าต้องการแก้วแหวนเงินทอง ท่านให้ข้าได้หรือไม่
ข้าให้เจ้าได้ทุกอย่าง ขอแค่ข้าได้หลานข้าคืน
งั้นข้าขอกินข้าวที่คฤหาสน์ได้หรือไม่
จัดไป
กล่าวถึงพระเวสสันดรได้รับคำทูลเชิญให้ลาผนวชเพื่อรับราชสมบัติและให้ทำพิธีราชภิเษกในบริเวณพระอาศรม แล้วจึงทรงช้างปัจจยนาคเดินทางกลับนครสีพี บรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่เคยได้อาศัยร่มบารมี คุ้มครองป้องกันอันตรายภัยพิบัติต่างๆ พากันเศร้าโศกเสียใจ เมื่อพระเวสสันดรกลับมาครองพระนคร ก็มีห่าฝนสัตตรัตนมาศตกไปทั่วพระนครให้เป็นทานแก่ชนทั้งหลาย